วันนี้เรามาอยู่กันที่จุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์นะครับ อยู่ไม่เก๋ไม่ไกลครับ ที่ทำการอำเภอกงราช ไม่เอ่อจังหวัดพัทลุงนะครับ อ่านี่เราก็พาพวกพวกมานะครับ คุณชายวาริตี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเที่ยวข้างบนกัน แล้วน่าจะขึ้นบันไดไปประมาณ อ่าหกสิบเมตร อ่าแต่จากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะพาให้คุณชายไปเที่ยวนี่คุณชายมาจากสตูลคุณชายวาไรตี้มาจากสตูลใช่ไหมครับ
มาเลย ขึ้นไปข้างบนกัน
ไปครับ
นี่ครับ มีจุดหนึ่งสำหรับ อ่า นักท่องเที่ยวที่วิ่งเทรลนะครับ วันนี้ก็ มีจุดที่สแกนที่จุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่มาสแกน อ่า สแกน คิว อาร์ Code เพื่อ เป็นร้อยท่านแรกแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษคือการรับเสื้อครับ
เรารับเสื้อ เอ่อไปทางไปรษณีย์นะครับ
มาชมวิวกันครับข้างบนว่าเป็นยังไง
อันนี้รายทางเราก็มี ดอกไม้สวยงามนะครับ ดอกดาวเรืองนะครับ สลับกับด้วยต้นโกศลครับ
บรรยากาศตอนนี้ประมาณบ่ายสามครับบ่ายสาม
ตอนนี้บ่ายสามสิบนาที
ก็ ไม่ร้อนครับบรรยากาศในช่วงเดือนกุมภาครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่มีจุดถ่ายรูปในวันวันที่สิบสี่กุมภานะครับ อ่าก็มาเช็คอินที่นี่ได้ รองรับนักท่องเที่ยวอยู่ครับ อ่าของอำเภอกงหราก็มี มีจุดให้ชมวิวแล้วก็เช็คอินหลายๆที่ มีรีสอร์ทมีโฮมสเตย์รองรับ อ่าการมาพัก ทำท่าจะหอบนะครับ
หอบแน่นอนครับผม <laughs> ต้องขออนุญาตและต้องและก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรามาถึงจุดนี้เราก็หันหลังไปดูสักหน่อยครับ
อ่าครึ่งทางครับ
อยู่ข้างล่าง คุณชายมาจากสตูล มางานนี้โดยเฉพาะ
มาเกาะติดสถานการณ์งานวิ่ง เทรลครั้งที่สองครับของ ของจังหวัดพัทลุงจัดที่ อำเภอกงหรา
ลมเย็นครับที่นี่ลมเย็น โอ้ลมโคตรเย็นเลย
โอ้
เขาหม้ออินไซด์นะครับ
เขาหม้ออินไซด์ยินดีต้อนรับทุกท่าน ลมโกรกมาเลยครับ สดชื่น ตรงนี้จะเห็นวิวน้ำตกนกรำ แต่ว่าต้นไม้มันบังอยู่ น้ำตกนกรำน้ำตกมโนราอยู่ใกล้ๆนี่วิถีชุมชนของข้างล่าง สวนยางและก็ทุ่งนา บ้านคน ร่มรื่นครับตรงนี้ร่มรื่น เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่ง อ่าที่ที่มาสัมผัสได้ ในช่วงเวลานี้ครับ
เราเดินขึ้นมาประมาณนัก ครับ
ห้านาที
เออห้านาทีนะครับเดินมาเรื่อยๆครับ ดูวิวกว้างๆกันครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นเทือกเขาบรรทัดนะครับ จุดชมวิวเขาหม้ออินไซด์ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ